ครับสวัสดีครับ อังคารที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณบ่าย หนึ่งสิบนาทีนะครับผม นะ คันที่แล้วนะซีรีส์เจ็ดผมขานผิดนะครับก็เป็นบ่ายหนึ่งนะขออภัยบอกบอกว่าเที่ยงนะก็คันนี้ครับ EP เจ็ด ใช่ไหมครับ นะ EP เจ็ด นะ จากที่ EP หก นั่งที่โต๊ะนะครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ตัวไหนลูกที่เปลี่ยน
เนี่ยอยู่ข้างใน
หนึ่งตัวนี้นะ อยู่ข้างสวิตช์นะฮะ
ไอ้โต๊ะเป็นบัง
อ่าอยู่ข้างสวิตช์โน้ตนะครับ
นี่นี่
นะตรงนี้ครับเซ็นเซอร์ ไอ ดี นะฮะตำแหน่งนี้ครับ ที่ผมชี้ไว้นะตรงนิ้วที่ผมเนี่ยครับอยู่ใกล้กองเครื่องนะ สรุปว่าเครื่องยนต์ติดแล้วครับเห็นไหมฮะ เดินนิ่งครับเนี่ยตอนนี้กำลังไล่น้ำอยู่ครับ นะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องการประกอบและวิ่ง test นะครับวันนี้นะฮะ ดูซิว่าน้ำดันไหมน้ำดันไหมลูกเทเกอร์ต้องวิ่งทดสอบใช่ไหม ถ้าไม่ดันก็โอเคนะตามรายการ ถ้าดันก็เป็นไงลูก เหนื่อย นะ อ่าโอเคนะ นี่นะมีการเครื่องสั่นเล็กน้อยนะ
น้ำร้อนแล้ว
ช่วงสตาร์ทแรกๆน้ำเริ่มมีอุณหภูมิแล้วครับดันขึ้นมานะอ่าโอเคก็ดำเนินการเลยลูก
น้ำมันร้อนมันดันขึ้นมา แต่ฟองไม่มี
ฟองไม่มีนะ อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆ
ไปลงเบิ้ลดิ เบิ้ล เอา
เดี๋ยวดูฟองนะครับว่ามีฟองไหมครับในระบบ
ไปลองเบิ้ลเอาดิ
น้ำเริ่มล้นแล้วนะอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว
เบิ้ลหน่อยเบิ้ล
คลายตัวนี้ยัง
ไปเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
อ่าไล่ลมแล้วนะอ่าโอเค
เบิ้ลยังเนี่ย
แล้วก็ด่ามาลองหน่อย ถาดรองน้ำหน่อย เดี๋ยวจะเปิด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 เบิ้ลนี้เบิ้ล
เบิ้ลแรงหน่อย ต้องเบิ้ลแล้ว
เร่งเองเลยอ่ะ พอพอพอมีฟองกันนะ
พอตัวนี้
ฟองตัวที่วิ่งมานะ
น้ำน้ำน้ำไอ้ตอนเล็กกับท่อน้ำเล็ก
น้ำ หลอดที่กลับมานะเอาโอเคปิดฝาเดี๋ยวเทสดู ดูอุณหภูมิตลอดนะแล้วจับท่อนี้ด้วยระวังโดนใบพัดนะ เนี่ยท่อตัวนี้เป่งไหม เนี่ยบีบคอยบีบอยู่ด้วยนะ อ่าโอเคครับ EP หกนะครับ อี สี่ หก ชัยนาทนะครับ ก็ดำเนินการ การตามขั้นตอนไปนะครับ ก็คงไม่ไม่มีอะไรนะฮะเครื่องติดแล้วนะครับ นะก็ตามที่ท่านเห็นนะฮะ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ แคม ไอ ดี นะครับฝั่ง intake นะครับ นะทำให้รถเนี่ยไม่มีสัญญาณไปจุดระเบิดนะครับเพราะนั้นมันจะระงับทุกระบบนะครับ นะเป็นแนวทางครับท่านไหนที่ใช้อยู่นะครับ มีปัญหาวกวนนะครับติดต่อเราได้นะครับอู่ลพบุรีออโต้อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับซ่อมเบนซ์ซ่อมบีเอ็มนะครับ หากซ่อมที่ไหนไม่จบนะครับลองแวะเวียนมา หาเรานะครับแล้วก็ลองมาปรึกษาเราได้นะครับ ก็คาดว่าปัญหาท่านอาจจะจบได้นะ โดยใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ลองดูครับนะอยู่ใกล้ละแวกลพบุรีนะครับ ก็ท่านที่อยู่กรุงเทพก็มานะ แล้วก็กำแพงเพชรครับเยอะนะเพชรบูรณ์มามากันเยอะนะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ มีความมุ่งมั่นนะฮะแล้วก็ประสงค์ให้เราดำเนินการ service ให้ท่าน โดยที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับบางคันบางท่านนะฮะยอมเสียราคารถสไลด์ทีเจ็ดแปดพันนะครับ หรือเป็นหมื่นนะครับเพื่อมาให้เราดูแลนะครับก็ขอขอบคุณครับ นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับกดหัวใจให้ด้วยก็ได้ ได้ก็ดีนะ อู่อภิชัยออโต้นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับพูดไว้นะฮะขออภัยนะฮะบางทีพันกันนะฮะ ก็จะรีบทำคันอื่นต่อไปนะครับเนี่ยเบนซ์ผมกำลังใส่ คันส่งอยู่นะก็คือตัวนี้ครับ นะก็วันนี้เสร็จสองคันแล้วครับสามคันนะเสร็จไปแล้วคันหนึ่งนะครับคันนี้ครับ รถข้าราชการนะครับเรียบร้อยนะฮะสไลด์มาตามไม่ติดครับคันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวคันที่สองนี่ลองวิ่งอยู่ครับ ส่วนคันที่สามนี่ปรับล้อครับก็จบนะครับสี่รายการคุณครูสระบุรีนะฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ว่าไงครับเจ๊กุ๊กถ่ายนิดนึงว่าไง ได้เวลากินข้าว เป็นไงเครียดไหมไม่เครียดนะ อ่ะ อ่ะ ถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย ไม่ต้องนะโอเคโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ